จ๊ะเอ๋ฟ้าใสเองนะ บีบีนัดเราไว้ตั้งแต่บ่ายสองแล้วก็ไม่มา ให้จนเราไปทำบุญสองวัดกันแล้วแล้วบอกเออเดี๋ยวบีเดี๋ยวเราไปทำบุญก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาทำบุญเสร็จแล้วก็แล้วโทรไปยังไม่ออกจากบ้านค่ะ ก็เดินเล่นอยู่ตรงตลาดยิ่งเจริญเนี่ย เดินซื้อของซื้อของเสร็จก็แล้วบีบีก็ยังมาไม่ถึงค่ะ ทนไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปทำธุระต่อ ก็เลยฝากบ่นเอาไว้หน่อยนะ อุตส่าห์นัดกันมาตั้งแต่บ่ายสองเนี่ย ห้าโมงครึ่งอ่ะ บีบียังไม่มาเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็นัดกันนอกรอบก็ได้ไม่เป็นไร แต่วันนี้นี่ได้แล้ว ได้เหมือนคนอื่นเขาบ้างแล้วตุ๊กตาน้อยของพี่แอน แล้วก็โชว์มั่ง โชว์เหมือนบีบีมั่ง มีลูกอมเหมือนกันด้วย <laughs> ก็ไม่ได้มีอย่างเดียวด้วยแหละ มีอันนี้ โชว์ให้หมดเลย เดี๋ยวว่าแต่ตัวเองเขี่ยหมีได้คนเดียวนะ เขาก็ได้หมีน้อยมาเหมือนกันด้วย แล้วก็มีอีก อ่า อันนี้เป็นเสื้อของบีบีให้มา นี่ อันนี้เป็นเสื้อของบีบี ก็ขอบคุณบีบีแล้วก็ขอบคุณพี่แอนค่ะ มีอะไรอีก เอามาโชว์ให้หมด อันนี้ให้ดูผ่านๆละกัน นี่ อันนี้พี่แอนให้มา ก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านพี่แอนนะ ก็เอาของมาสวัสดีปีใหม่พี่แอน แล้วก็กะว่าจะเอามาให้เพื่อนๆแหละ แต่พอดีนัดกันแล้วมันก็พลาดกันไปหมด ก็เดี๋ยวคราวหน้าก็มาให้เพื่อนๆละกัน ยังไงเดียก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนผ่านคลิปของพี่แอนเลยละกัน ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์หมีต่อก่อน <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย